สวัสดีครับ อยู่กับผม KT Movie วันนี้ผมมีซีรีส์มาสปอย ซีรีส์มีชื่อเรื่องว่า Rikuoh วิ่งสุดใจไปให้สุดฝัน ซีรีส์เรื่องนี้มีทั้งหมด สิบ อี พี นะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยเพียงแค่ อี พี ที่หนึ่งเท่านั้น หากกระแสตอบรับดี ผมจะทำ อี พี ที่เหลือต่อจนจบ และซีรีส์เรื่องนี้ควรค่าแก่การดูมากๆ สำหรับผมแล้วขอยกให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆคนไหนกำลังท้อหรือหมดกำลังใจในการใช้ชีวิต ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ อยากให้ลองเปิดใจจริงๆ เรื่องราวของหนังจะสนุกสุดซึ้งมากแค่ไหน เชิญไปรับฟังผมสปอยเลยดีกว่าครับ ก่อนรับฟังผมสปอย ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เริ่มต้นเรื่องมาเราอยู่กันที่บริษัททำถุงเท้าทาบินะครับ ชายคนที่กำลังเร่งร้อนอยู่นี้ เขาชื่อว่ามิยาซาวะโคอิจิ เป็นประธานของบริษัทแห่งนี้ ในวันนี้ทางบริษัทต้องเร่งผลิตทาบิให้ได้ หนึ่งพัน คู่ แต่เครื่องจักรเย็บทาบิเจ้ากรรมตัวนี้ดันมาเสียกลางคันซะก่อน พนักงานก็ต่างพากันขอโทษ ที่ในวันนี้อาจจะผลิตทาบิให้ไม่ทันก่อนกำหนดการ ประธานก็ได้โทรไปแจ้งกับลูกค้า ว่าจะขอเลื่อนการส่งทาบิไปในวันพรุ่งนี้ ลูกค้าก็ไม่พอใจนะครับ หากวันนี้นำทาบิมาส่งให้ไม่ทันก่อนกำหนด ทางเราจะขอยกเลิกออเดอร์ทั้งหมดทันที แถมยังพูดกระแทกไปอีกว่า แค่จักรพังตัวเดียว ทำไมไม่ซื้อใหม่ ตัวหนังก็ได้อธิบายการผลิตทาบิให้เราดูนะครับว่าการผลิตทาบิขึ้นมาแต่ละคู่นั้น ต้องใช้จักรเย็บผ้าเฉพาะทาง ที่สำคัญต้องเป็นฝีมือของคนเท่านั้น ในส่วนของตัวจักรหากชิ้นส่วนตัวไหนที่พังหรือชำรุดก็ต้องเปลี่ยนเท่านั้น แต่ที่สำคัญจักรประเภทนี้เลิกผลิตไปนานมากแล้ว เท่ากับว่าต้องหาอะไรจากตัวเก่าๆมาซ่อมทดแทน ทางประธานก็รับปากและยืนยัน ว่าเขาจะทำทาบิเสร็จให้ทันก่อนกำหนดการแน่นอนตาลุงคนนี้เขามีชื่อว่าเกนนะครับ เขาเป็นคนดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายในบริษัท ลุงเกนเขาก็รู้ดีนะครับ ว่ายังไงพวกเราก็ผลิตทาบิไม่ทัน แถมยังต้องโดนหักเงินค่าประกันอีกด้วย ดูเหมือนว่าบริษัทผลิตทาบิแห่งนี้จะกระท่อนกระแท่นเรื่องการเงินนะครับ อยู่ๆประธานก็นึกออกว่ามีโรงงานผลิตทาบิแห่งหนึ่งที่เจ๊งไปแล้วอยู่แถวนอกเมือง ประธานก็ได้ชวนยาสุพนักงานคนสำคัญให้ไปช่วยหาด้วยอีกแรง ในระหว่างการเดินทาง ประธานก็ได้โทรไปขออนุญาตกับเจ้าของโรงงานเก่านะครับ และนี่ก็คือโรงงานผลิตทาบิเก่าแก่ที่เจ๊งไปนานแล้ว เขาทั้งคู่ก็เดินมาถึงยันห้องเก็บจักร แต่พอเปิดเข้าไปก็ต้องพบกับความว่างเปล่าแต่ยังมีห้องหนึ่งที่ประตูเปิดไว้อยู่ ประธานก็ได้ชะเง้อหน้าเข้าไปดู แล้วรู้สึกเหมือนว่ามีวัตถุบางอย่างสะท้อนแสงอยู่ เขาจึงรีบเข้ามาดูโดยเร็ว แล้วนั่นแหละครับ พวกเขาได้เจอกับจักรตัวเก่าแล้ว จากนั้นเขาก็รีบขับรถกลับมาที่บริษัท แล้วเราก็ได้รู้ว่า บริษัทของเขามีชื่อว่าโคฮาเซยะ ตั้งอยู่ที่เมืองเกียวดะ จังหวัดไซตามะ เมืองนี้เคยขึ้นชื่อเรื่องการผลิตทาบิมากๆนะครับ แต่มาณปัจจุบันแล้วเหลือเพียงแค่บริษัทเดียวที่ยังผลิตอยู่ ก็คือบริษัทของมิยาสวะโคอิจิ หรือประธานของเรานั่นเอง ทันทีที่มาถึงเขาก็ได้ลอง test จากตัวนี้ แล้วมันก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ผู้หญิงคนนี้เขามีชื่อว่าอาเคมิ เธอเป็นคนที่รักบริษัทแห่งนี้มากๆ แถมยังพูดปลุกใจพนักงานทุกคนให้ช่วยกันเร่งมือและทำให้เต็มที่ เพื่อที่บริษัทของเราจะได้มีของส่งตามเวลาที่กำหนด ประธานคนนี้โชคดีมากๆนะครับ ที่พนักงานทุกๆคนต่างเห็นอกเห็นใจ และขยันขันแข็งในการทำงานให้กับบริษัทของเขา และแล้ววัน deadline ก็มาถึง บริษัทผลิตทาบิไม่ทัน พนักงานทุกๆคนต่างพากันมาขอโทษประธาน แต่ประธานก็บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของทุกคน เราทุกคนต่างทำมันเต็มที่แล้ว เช้าวันต่อมา ประธานก็ได้มาทำเรื่องกู้เงินที่ธนาคาร เพราะว่าในตอนนี้บริษัทกำลังขาดทุนอย่างหนัก แถมยอดขายก็ลดน้อยลง ทำให้เงินหมุนเวียนไม่ทัน และชายคนนี้เขาชื่อว่าซากาโมโตะนะครับ เขาเป็นพนักงานของธนาคาร และดูแลเรื่องการขอสินเชื่อให้กับประธานของเรา เขาก็ได้บอกประธานว่าเงินที่จะขอไปลงทุน ยี่สิบ ล้าน อาจจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าหากบริษัทยังไม่ปรับเปลี่ยนรูปแบบ หรือมีสินค้าใหม่ๆมาวางขาย หากทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิม เรื่องการขอเงินทุนก็จะเป็นไปได้ยาก ซากาโมโตะก็ได้แนะนำกับประธานนะครับ ว่าถ้าหากประธานยังยืนหยัดที่จะผลิตทาบิ มีหวังบริษัทได้เจ๊งแน่ๆ ประธานน่าจะลองหาจุดแข็งของตัวเอง และผลิตสินค้าชนิดใหม่ขึ้นมา ตอนนี้ประธานก็เริ่มคิดแล้วนะครับ ว่าที่ซากาโมโตะพูดมามันก็เป็นความจริงอย่างที่เขาว่า แล้วประธานก็ได้กลับมาที่บริษัท วันนี้เกิดเรื่องอีกแล้วนะครับ ชายคนนี้ชื่อว่าไดจิ เขาเป็นลูกของประธาน ไดจิก็มีหน้าที่ในการตรวจสินค้าก่อนส่งออกไปนะครับ แต่ในรอบนี้เขาดันพลาด มีสินค้าบางส่วนที่ชำรุดส่งออกไปด้วย สินค้าเลยถูกตีกลับมาทั้งหมด แต่ความซวยของบริษัทยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ลูกค้ารายนี้เขาต้องการลดจำนวนทาบิที่ส่งมาให้เขา พร้อมกับบอกเหตุผลไปว่า ช่วงนี้ความต้องการของคนน้อยลง ทาบิในร้านก็ขายแทบไม่ออก ในระหว่างที่เดินกลับบ้าน ประธานก็เริ่มคิดแล้วนะครับ ว่าหากเป็นแบบนี้ต่อไป มีหวังบริษัทต้องถูกปิดแน่ๆ แต่จู่ๆก็มีข้อความจากลูกสาวส่งมาว่า อย่าลืมซื้อรองเท้าผ้าใบมาให้หนูนะพ่อ ประธานก็ได้เข้ามาในห้าง แล้วหาดูซื้อรองเท้าให้ลูกสาว เขาได้ไปเจอรองเท้าที่น่าสนใจคู่หนึ่ง พนักงานก็เดินมาแนะนำนะครับว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าใส่เพื่อสุขภาพ อาจจะไม่ได้นิยมเหมือนคู่อื่น แต่ถ้าหากได้ใส่แล้วจะรู้สึกว่าเหมือนเดินอยู่บนก้อนเมฆ ประธานก็ได้นึกถึงคำพูดของซากาโมโตะ เรื่องที่เขาบอกว่าให้ลองหาจุดแข็งของตัวเอง แล้วลองดูเรื่องการผลิตสินค้าตัวใหม่ เหมือนว่าประธานจะคิดไอเดียอะไรดีๆออกแล้วนะครับ ในวันต่อมาประธานก็ได้นัดซากาโมโตะมาที่บริษัท พร้อมกับบอกแนวคิดใหม่ว่า บริษัทอยากจะทำรองเท้าวิ่งมาราธอนที่ผสมผสานกับทาบิของเราในตอนนี้ ซากาโมโตะก็เห็นด้วยเลยนะครับ พร้อมกับบอกอีกว่าถ้าหากทำให้เป็นรูปธรรมออกมาได้แล้ว เรื่องการขอทุนในธนาคาร เดี๋ยวตัวเขาจะจัดการให้เอง แต่คุณเกนก็ไม่เห็นด้วยนะครับ แถมยังบอกอีกว่าบรรพบุรุษของเราก็เคยทำทาบิมาราธอนออกมาแล้ว แต่มันก็ล้มเหลวทุกครั้ง จนบริษัทต้องถูกปิดตัวลง ตัดภาพมาที่ไดจินะครับ วันนี้เขาได้มาสัมภาษณ์งานที่บริษัทแห่งหนึ่ง ทางบริษัทก็เห็นว่าไดจิเป็นลูกเจ้าของโรงงานผลิตทาบิ ทำไมถึงไม่สานต่อกิจการของตัวเอง ไดจิก็ตอบไปว่าตัวเขานั้นอยากลองหาอะไรใหม่ๆทำ แต่เอาจริงๆแล้วเขาน่าจะเบื่อพ่อตัวเองนะครับ เลยหนีมาหาสมัครงานแบบนี้ ภาพก็ตัดมาที่กลุ่มของนักวิ่ง ชายคนนี้เขาชื่อว่าโมงินะครับ และในวงการวิ่งมาราธอนเขาได้ถูกยกย่องว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยทีเดียว ส่วนชายคนนี้เขาชื่อว่ามูราโนะ เขาเป็นนักออกแบบรองเท้าของบริษัทที่ชื่อว่าแอตแลนติกนะครับ ทางบริษัทได้ส่งเขามาดูแลเรื่องรองเท้าให้กับโมงิโดยเฉพาะแต่ดูเหมือนว่าโมงิกำลังบาดเจ็บ มูราโนะจึงอยากให้เขาพักในการแข่งขันครั้งถัดไป และนี่ก็คือโบระผู้อำนวยการของบริษัทแอตแลนติก เขาได้แจ้งโมงิว่าในการแข่งครั้งถัดไป นายต้องทำให้เต็มที่เพื่อเป็นการโปรโมทรองเท้า อาร์ ทู ของเรา แต่ทางมูราโนะก็อยากให้โมงิพักก่อนนะครับ เพราะถ้าฝืนแข่งไปอาจจะบาดเจ็บได้ ชายคนนี้ชื่อยามะ เขาเป็นลูกน้องของโบระนะครับ เขาได้เรียกมูราโนะไปคุยส่วนตัวแถมยังกำชับอีกว่ายังไงก็ตามโมงิต้องลงแข่งครั้งถัดไป เพื่อเป็นการโปรโมทรองเท้าให้กับเรา และเพื่อตัวเขาเอง ที่จะได้รับข้อเสนอสปอนเซอร์ที่ดียิ่งขึ้น ตัดกลับมาที่ธนาคาร ทางธนาคารก็ไม่สามารถอนุมัติเงินทุนให้กับบริษัทได้นะครับ ซากาโมโตะก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงอนุมัติไม่ได้ ทั้งๆที่บริษัทก็มีแนวคิดการผลิตสินค้าตัวใหม่แล้ว ตัดกลับมาที่บ้านของประธาน ในขณะที่กำลังนั่งกินข้าวเย็น ไดชิที่เพิ่งกลับมาจากสัมภาษณ์งาน ก็ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะผิดหวังกับการสัมภาษณ์งานอีกแล้ว เช้าวันต่อมาประธานและซากาโมโตะก็ได้มาศึกษาเรื่องรองเท้าวิ่งกับเถ้าแก่ร้านขายรองเท้า เขาก็ได้อธิบายว่ารองเท้าวิ่งในสมัยนี้ออกแบบให้นักวิ่งลงแรงที่ส้นเท้า ซึ่งมันผิดมากๆ แต่แนวคิดที่ว่าประธานจะนำทาบิมาทำเป็นรองเท้าวิ่งมาราธอน ผมว่ามันเหมาะมากจริงๆ หากประธานทำมันได้สำเร็จ ทุกๆคนจะได้ปลดล็อกการวิ่งที่ถูกวิธี และลดการบาดเจ็บได้อย่างแน่นอน ยิ่งเถ้าแก่พูดแบบนี้ ประธานก็เริ่มมีไฟขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เถ้าแก่ก็ได้ชวนให้ประธานลองไปดูการวิ่งมาราธอนของนักวิ่งจริงๆ เพื่อที่จะได้ศึกษาและกลับมาผลิตรองเท้าของตัวเอง ตัดกลับมาที่บริษัท ประธานก็ได้ชวนไดชิให้ไปดูการแข่งมาราธอนกับเขาด้วยนะครับ ซึ่งตัวไดชินั้นเขาเป็นแฟนคลับกับโมงิอยู่แล้ว จึงตกลงที่จะไปด้วย ตัดภาพมาในงานแข่งวิ่งมาราธอน เถ้าแก่ก็ได้พามาดูบูธขายรองเท้าของแอตแลนติก และรองเท้าคู่นี้คือสินค้าตัวใหม่ของบริษัทที่ชื่อรุ่นว่า อาร์ ทู ที่นักวิ่งส่วนใหญ่ในตอนนี้นิยมใช้กันนะครับ ในขณะที่นักวิ่งทุกคนกำลังออกมาที่จุดสตาร์ท ยามะได้เข้ามาบอกโมงิว่าทำให้เต็มที่ ถ้าหากชนะการแข่งขันในครั้งนี้ รับประกันได้เลยว่า นายจะได้รับข้อเสนอจากสปอนเซอร์ที่ดีกว่าเดิมแน่นอน จากนั้นเขาก็เดินไปให้กำลังใจเคสึกะนักวิ่งจากทีมอื่น ซึ่งเขาก็เพิ่งได้สปอนเซอร์จากแอตแลนติกเหมือนกันนะครับ และดูเหมือนว่าเคสึกะก็เป็นตัวเต็งในการแข่งวิ่งครั้งนี้ด้วย ผู้คนเกือบครึ่งเมืองมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ การแข่งขันครั้งนี้ยิ่งใหญ่อลังตามากๆ ทันทีที่เสียงปืนดังขึ้น นักวิ่งทุกคนก็เริ่มวิ่งออกไปจากจุดสตาร์ท ประธานก็คอยสังเกตการวิ่งของนักวิ่งแต่ละคน เพื่อมาปรับใช้ในรองเท้าทาบิมาราธอนของเขา ตอนนี้นักวิ่งทั้งสามคนที่อยู่ด้านหน้าสุดก็คือ โมงิ เคสึกะ และไซรัส พอมาถึงช่วงสุดท้ายของการวิ่ง โมงิเพิ่ม speed การวิ่งของตัวเอง แล้วก็ขึ้นแซงอยู่เป็นอันดับที่หนึ่งจนได้ ประธานและไดชิก็คอยเชียร์และให้กำลังใจโมงิอยู่ตลอด อยู่ๆโมงิก็เกิดอุบัติเหตุจนทำให้ล้มลง เขาก็พยายามฝืนลุกขึ้นมาเพื่อที่จะวิ่งต่อ แต่ดูทรงแล้วก็คงไม่ไหวนะครับ ในตอนที่เพื่อนของเขาจะพาเขาออกนอกสนาม โมงิเองก็ยังฝืนจะวิ่งต่อ แต่ด้วยอาการของเขาแล้วมันไม่ไหวจริงๆ และเขาก็เสียใจเป็นอย่างมากนะครับ แต่โบระมันก็ไม่พอใจ เพราะสิ่งที่มันต้องการก็คือให้โมงิเข้าเส้นชัยไปพร้อมกับรองเท้า อาร์ ทู ที่เขาใส่ ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้เท่ากับว่ากระแสในการซื้อรองเท้ารุ่น อาร์ ทู ของเขาก็จะลดน้อยลง พอประธานเห็นสภาพของโมงิแล้ว เขาก็นึกถึงคำพูดที่เฒ่าแก่พูดทันทีว่ารองเท้าสมัยนี้ออกแบบมาผิดๆ และการที่เขาเห็นโมงิเจ็บแบบนี้ เขาก็เริ่มมีแรงบันดาลใจในการทำรองเท้าวิ่งเพื่อสุขภาพมากยิ่งขึ้น ในวันถัดมาประธานก็ได้เรียกประชุมภายในบริษัท ความต้องการของเขาก็คือการผลิตรองเท้าวิ่งผสมผสานกับทาบีของเรา และที่สำคัญต้องปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน คุณเกณฑ์เขาไม่เห็นด้วยนะครับ ที่อยู่ๆจะมาเปลี่ยนการผลิตแบบนี้ แค่เราผลิตทาบิมันก็เพียงพออยู่แล้ว หากพวกเราผลิตรองเท้าวิ่งขึ้นมาจริงๆ มันต้องใช้เงินทุนมหาศาล มันเสี่ยงเกินไป แต่ยาสุและอาเคมิก็เห็นด้วยกับประธานนะครับ แต่ถือยังไงก็ตาม ประธานก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะผลิตรองเท้าวิ่งที่ผสมผสานกับทาบิให้ได้ ซากาโมโตะพอเขาเห็นความตั้งใจของประธาน เขาก็พร้อมช่วยเรื่องการขอเงินทุนจากธนาคารอย่างเต็มที่นะครับ ตัดเข้ามาในโรงผลิต วันนี้พวกเขาก็สร้างรองเท้าวิ่งคู่แรกขึ้นมาได้สำเร็จแล้ว ตัวประธานก็ได้ลองนำรองเท้าคู่นี้ออกไปเทสว่ามันใช้งานได้จริงไหม แต่พอวิ่งไปสักพัก เขารู้สึกเหมือนจะเริ่มเจ็บที่หน้าเท้า ตัดกลับมาที่ธนาคาร ซากาโมโตะก็ถูกหัวหน้าเรียกพบนะครับ หัวหน้ารู้สึกว่าเรื่องการขอเงินทุนให้กับบริษัทโคฮาเซยะ มันอาจจะเป็นไปไม่ได้จริงๆ มันเสี่ยงกับธนาคารเกินไป ธุรกิจที่เขากำลังทำดูยังไงมันก็ประสบความสำเร็จได้ยาก แล้วหลังจากนี้นายจะต้องย้ายไปอยู่ที่ธนาคารนอกเมืองแทน ตัดกลับมาที่บ้านของประธาน วันนี้ไดชิก็ได้กลับมาจากสัมภาษณ์งานเหมือนเดิม ประธานก็พยายามกล่อมให้เขามาช่วยผลิตรองเท้าวิ่งที่บริษัทดีกว่า แต่ไดชิที่เห็นว่าตอนนี้บริษัทกำลังแย่ ทั้งเรื่องเงินทุนและสินค้าเขาเลยไม่เอาด้วย ประธานก็เลยบอกว่างั้นวันไหนว่างๆก็ค่อยเข้ามาช่วยแล้วกัน ตัดเข้ามาที่ห้องประชุมของบริษัท เพื่อนของประธานก็ได้เข้ามาออกความเห็นนะครับว่า รองเท้าที่ใส่เกาะพื้นดีมากๆแต่เวลาใส่วิ่งนานๆมันทำให้เท้าสีกันจนเป็นแผลเปิดออกมาแต่ความรู้สึกในตอนที่สวมครั้งแรกมันรู้สึกว่ากระชับมากจริงๆไม่เคยสวมรองเท้าคู่ไหนแล้วรู้สึกอย่างนี้มาก่อนพอประธานได้ยินแบบนั้นเขาก็ดีใจนะครับแล้วเขาก็พร้อมที่จะรับฟังข้อบกพร่องทุกอย่างและรีบนำกลับไปแก้ไขทันทีในวันนี้ทุกๆคนทำงานกันจนดึกดื่นเหมือนเคยทางฝั่งประธานตอนนี้เขาก็ได้หาอาสาสมัครมาใส่รองเท้ารุ่นทดลองของเขาได้แล้วจากนั้นก็ทำการบันทึกแล้วเก็บความคิดเห็นต่างๆของคนใส่ว่ารู้สึกอย่างไรควรแก้ไขตรงไหนตอนนี้ในบริษัทก็มีรองเท้ารุ่นทดลองกองเป็นภูเขาแล้วนะครับเช้าวันต่อมาประธานได้ลองเอารองเท้ารุ่นที่พัฒนาแล้วมาให้เถ้าแก่ร้านขายรองเท้าใส่วิ่งดูเถ้าแก่ก็ชื่นชมนะครับว่ารองเท้าคู่นี้ใส่วิ่งสบายมากๆแถมพื้นยังบางเฉียบแต่ที่สำคัญบริษัทใหญ่ๆหลายรายก็ตกม้าตายเพราะเรื่องการทำพื้นรองเท้ามาแล้วการที่จะทำพื้นรองเท้าให้ทนทานมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆและนี่คือการบ้านที่คุณต้องไปแก้ประธานก็ได้รับฟังทุกอย่างนะครับเถ้าแก่ก็ได้แนะนำอีกว่าในระหว่างที่ยังหาพื้นรองเท้าที่เหมาะสมไม่ได้รองเท้ารุ่นนี้สามารถเอาไปขายเป็นสินค้าทดแทนให้กับพวกนักเรียนหรือนักกีฬามือสมัครเล่นได้เพื่อเอาเงินจากตรงนี้ไปทำการวิจัยและทดลองในการทำพื้นรองเท้าต่อไปตัดภาพมาที่สนามกีฬาประธานตั้งใจนำรองเท้าคู่นี้มาให้โมงิได้ลองใส่นะครับแต่โค้ชก็บอกว่าโมงิมีสปอนเซอร์อยู่แล้วอยู่ๆจะให้ใส่รองเท้าโนเนมแบบนี้ได้อย่างไรประธานก็บอกว่าตัวเขานั้นตั้งใจผลิตรองเท้าคู่นี้ขึ้นมาให้โมงิจริงๆสุดท้ายโค้ชก็ได้รับรองเท้าคู่นี้ไว้นะครับในศูนย์การฝึกวันนี้ฮามะก็ได้มาคุยกับโค้ชเรื่องอาการบาดเจ็บของโมงินะครับในระหว่างที่เขากำลังคุยกันมูราโลก็หยิบรองเท้าที่โค้ชถือมาขึ้นมาดูเขารู้สึกแปลกใจกับรองเท้าคู่นี้มากๆพลิกซ้ายพลิกขวาดูอย่างละเอียดจากนั้นฮามะก็หยิบรองเท้าคู่นั้นมาเก็บแล้วทิ้งใส่ถังขยะทันทีฮามะก็ได้มารายงานให้กับผู้อำนวยการได้รู้ว่าตอนนี้โมงิบาดเจ็บที่ส่วนสำคัญมากๆถึงจะไม่รุนแรงเท่าไหร่แต่ถ้าได้เป็นแล้วอาการก็จะกลับมาเป็นซ้ำๆแต่ตอนนี้ทางบริษัทแอตแลนติกของเขาก็มีม้าทดลองตัวใหม่มาอยู่ในมือแล้วนั่นก็คือเคสึกะนั่นเองพร้อมทิ้งท้ายอีกว่าม้าที่เจ็บไปแล้วเราก็แค่ต้องเขี่ยทิ้งเท่านั้นเองตัดกลับมาที่บริษัทโคฮาเซยะคุณเกนก็พยายามบอกให้ประธานเลิกทำสิ่งนี้เถอะถ้ามันไม่สำเร็จขึ้นมาพวกเราและคนงานทุกคนจะเดือดร้อนอาเคมิที่ได้ยินก็ได้เดินเข้ามาเขาก็บอกกับประธานว่าขอแค่ประธานทำตามฝันของตัวเองต่อพวกเราคนงานทุกคนพร้อมทำตามฝันของประธานให้เป็นจริงแล้วถ้าสำเร็จเมื่อไหร่ต้องจ่ายค่าแรงให้พวกเราเพิ่มห้าเท่าด้วยนะประธานที่ได้ยินแบบนี้ก็ได้มีกำลังใจและมีแรงสู้ต่อไปและการกระทำของทุกคนในบริษัทมันช่างขัดใจคุณเกณฑ์จริงๆนะครับในวันต่อมาประธานได้เข้าไปคุยกับผู้อำนวยการธนาคารด้วยตัวเองพร้อมถามถึงเรื่องเงินทุนที่จะเบิกมาลงทุนในบริษัทไออ้วนก็บอกว่าการที่บริษัทยังไม่มีเครื่องหมายยืนยันว่ามันจะสำเร็จจริงๆหรือไม่เราก็ไม่สามารถปล่อยเงินทุนก้อนนี้ให้ได้จริงๆส่วนไอแว่นก็ได้แนะนำให้ลองลดจำนวนพนักงานดูก่อนแล้วกลับไปผลิตแค่ทาบิเหมือนเคยบริษัทและตัวคุณอาจจะยังอยู่รอดได้ประธานก็บอกว่า บริษัทของเขามีคนงานแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้น แล้วเราไม่สามารถไล่ใครออกได้ ประธานก็ได้กลับมาคุยกับคุณเกณฑ์ คุณเกณฑ์ก็เข้าใจสิ่งที่ธนาคารบอกมานะครับ แต่ก็มีพนักงานสาวคนหนึ่งเข้ามาได้ยินสิ่งที่ประธานคุยกับคุณเกณฑ์ เขาจึงรีบเอาข่าวนี้ไปบอกกับทุกคน ประธานไม่รอช้า และไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิด เขาจึงเรียกพนักงานทุกคนมาประชุมทันที ประธานก็บอกว่าทางธนาคารได้บอกให้ลดประชากรจริงๆ ถึงจะช่วยเรื่องเงินทุนได้ แต่ทุกๆคนก็ต่างพากันพูดขึ้นมาว่า ยังไงก็ไม่ออก พวกเราจะต้องช่วยกันสร้างทาบิมาราธอนนี้ให้สำเร็จให้ได้ ประธานปลื้มใจมากๆนะครับ ที่ทุกๆคนเต็มที่กับทาบิมาราธอนคู่นี้ ถึงแม้จะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่วันที่มีแต่เรื่องร้ายๆ ก็ยังมีเรื่องดีนะครับ จู่ๆก็มีโทรศัพท์ของโรงเรียนแห่งหนึ่งโทรเข้ามา พร้อมกับบอกให้ประธานช่วยนำรองเท้าทาบิมาราธอนไปลองเสนอ เผื่อว่าทางโรงเรียนจะสนใจในตัวรองเท้าคู่นี้ และแล้วก็มาถึงวันที่ประธานต้องนำรองเท้าคู่นี้ไปเสนอหน้าชั้น ก่อนที่เขาจะเริ่มพูด ประธานก็ได้นึกถึงพนักงานทุกๆคนของเขา แล้วก็นึกถึงวันที่โมงิล้มในการแข่ง เขาก็ได้พูดในใจตัวเองว่าต้องทำให้ได้ จากนั้นเขาก็เริ่มพูดว่ารองเท้าคู่นี้จะไม่ถูกสร้างขึ้นมา ถ้าหากวันนั้นพวกเราไม่ได้ไปดูการแข่งขันวิ่งมาราธอนในเมือง เราบังเอิญไปเห็นเหตุการณ์ที่มีนักวิ่งคนหนึ่งล้มลงด้วยอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า หลังจากที่ไปดูการวิ่งมา พวกเราเห็นว่าทาบิที่เราผลิตนั้นมันสามารถปรับใช้กับรองเท้าวิ่งในปัจจุบันนี้ได้ ในวันที่ทุกคนกำลังจะลืมทาบิ พวกเราจะกลับมามีบทบาทอีกครั้ง หลังจากที่เขาพูดจบ ทุกๆคนต่างพากันปรบมือให้กับประธานนะครับ ในตอนที่เขาเดินออกจากห้องประชุม ยามะจากบริษัทแอตแลนติกก็ได้เดินสวนพวกเขาเข้าไป เท่ากับว่าคู่แข่งของเขาเป็นถึงระดับบริษัทแถวหน้าของการผลิตรองเท้าเลยนะครับ ในตอนเย็นของวันนี้ ประธานก็ได้มานั่งรอรับโทรศัพท์ฟังข่าวดีจากโรงเรียน ในไม่ช้าทางโรงเรียนก็ได้โทรกลับเข้ามา ทุกๆคนต่างพากันลุ้นนะครับ แต่ก็ต้องพบกับข่าวร้าย เพราะทางโรงเรียนเลือกใช้รองเท้าของบริษัทแอตแลนติก พร้อมกับบอกเหตุผลว่ารองเท้าของคุณก็ดีมากๆ แถมถูกกว่าตั้งสามเท่า เราขอเก็บไว้พิจารณาและเป็นทางเลือกอีกทาง ประธานก็ต้องน้อมรับการตัดสินใจและต้องผิดหวังอีกครั้ง อาเคมิก็ได้บอกข่าวร้ายให้กับประธานได้รู้ว่า ตอนนี้ซากาโมโตะถูกย้ายให้ไปประจำอยู่ธนาคารนอกเมืองแล้ว ประธานจึงรีบโทรไปหาเขาทันที ซากาโมโตะก็บอกว่าเขาจะบอกเรื่องนี้ให้ประธานได้รู้ตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอกาสเหมาะๆสักที แต่ยังไงเรื่องเงินทุนต้องขอโทษด้วยจริงๆ ที่เขานั้นช่วยไว้ไม่ได้ ยังไงประธานก็ต้องพัฒนาทาบิมาราธอนต่อไป เพราะตัวเขานั้นเชื่อว่ามันเป็นกุญแจที่จะทำให้บริษัทโคฮาเซยะอยู่รอดต่อไปได้ในอนาคต ภาพก็ตัดมาที่บริษัทในตอนเช้า อาเคมิก็ได้มาบอกเรื่องที่สำคัญให้กับประธานได้รู้ว่าที่ซากาโมโตะถูกย้ายเป็นเพราะพวกเรา เขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ที่จริงแล้วเขาเสี่ยงเพื่อพวกเราอยู่ตลอดเวลา พอประธานรู้แบบนี้เขาก็พูดไม่ออกเลยนะครับ แล้วในวันนี้คนของธนาคารก็จะมาคุยกับทางบริษัทอย่างจริงจังอีกครั้ง แต่ในขณะที่นั่งรอ จู่ๆยาสุก็ได้หยิบกล่องรองเท้าเก่าหนึ่งคู่มาให้กับประธานพอเปิดออกดูประธานถึงกับทึ่งไปเลยนะครับในเวลาเดียวกันคนของธนาคารก็มาถึงแล้วส่วนคนที่ถูกส่งมาก็คือโอฮาชิหรือไอแว่นนั่นเองเขาได้เข้ามาทำหน้าที่แทนซากาโมโตะในเรื่องการดูแลบัญชีให้กับบริษัทแห่งนี้มาถึงไอแว่นมันก็เทศซากาโมโตะต่อหน้าประธานเลยนะครับเรื่องที่ซากาโมโตะพาบริษัทเดินทางผิดและอาจจะล้มละลายได้ในอนาคตพร้อมกับหันมาพูดกับประธานว่าแค่ไล่พนักงานออกไปไม่กี่คนก็จะทำให้ธนาคารสบายใจขึ้นเยอะแล้วจากนั้นทางธนาคารจะจัดหาทุนเพิ่มให้ได้อีกสักระยะหนึ่งตอนนี้พวกพนักงานก็ต่างพากันมาแอบฟังแล้วนะครับประธานก็ได้ตอบกลับไปว่ายังไงก็ตามพวกเราจะผลิตทาบิมาราธอนต่อไปส่วนเรื่องการลดพนักงานมันดูเห็นแก่ตัวไปหน่อยพวกเราทุกคนในนี้สู้กันมาตั้งแต่สมัยหนุ่มสาวแล้วดูตอนนี้พนักงานแต่ละคนแก่จนหัวจะงอกหมดแล้วอยู่ๆจะให้ทิ้งคนใดคนหนึ่งไปมันไม่ได้จริงๆพวกเราทุกๆคนต่างก็อยากทำสิ่งสิ่งนี้ให้สำเร็จไปพร้อมๆกันเพราะเราทุกคนคือครอบครัวพนักงานที่ฟังอยู่ถึงกับอึ้งไปเลยนะครับจากนั้นประธานก็หยิบกล่องรองเท้าเก่ามาวางไว้ตรงหน้าไอแว่นและในกล่องก็คือรองเท้าวิ่งทาบิที่บรรพบุรุษรุ่นก่อนได้ทำเอาไว้บางคนมองว่ามันคือความล้มเหลวแต่เราไม่ได้คิดแบบนั้นมันคือการส่งไม้ต่อที่สำคัญของคนรุ่นก่อนมาให้เราในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในตอนนี้พวกเราจะทำมันต่อให้สมบูรณ์แบบที่สุดไอแวนมันก็สงสารพนักงานของบริษัทนี้นะครับที่จะเอาชีวิตมาเสี่ยงกับประธานแบบนี้แต่ยาสุที่แอบฟังอยู่เขาก็เดินเข้ามาทันทีพร้อมกับบอกว่าอยากคุยเรื่องวัสดุชิ้นใหม่ในการทำรองเท้าแล้วไม่ต้องเสียเวลาคุยเราไปลุยกับงานของเราดีกว่าประธานก็ได้เดินออกไปเจอกับพนักงานทุกๆคนต่างพากันปรบมือและดีใจที่ประธานพูดแบบนั้นออกมาประธานก็ได้เดินเข้ามาบอกไอแว่นอีกว่าคุณจะเข้าใจพวกเราได้อย่างไรในเมื่อคุณไม่เคยสวมทาบิของเราเลยสักครั้งหลังจากนั้นประธานก็ได้นำกล่องรองเท้าทาบิรุ่นเก่ามาให้พนักงานได้ดูพร้อมกับบอกทุกคนว่าเราได้ชื่อรองเท้ารุ่นใหม่ของเราแล้วและชื่อรองเท้าก็คือ Rikuoh จากนั้นประธานก็เดินไปส่งซากาโมโตะถึงหน้าบริษัทซากาโมโตะเองก็นึกขึ้นได้ว่าเขามีของบางอย่างที่จะให้กับประธานและของสิ่งนี้ก็คือซิกเลเขารู้สึกว่ามันดูนุ่มนวลและทนทานมากๆเผื่อว่าประธานจะลองเอาไปทำเป็นพื้นรองเท้ารุ่นใหม่ของเจ้า Rikuoh ภาพก็ตัดมาที่ห้องแต่งตัวที่สนามวิ่งในขณะที่โมงิกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ๆเพื่อนของเขาก็นำถุงที่ใส่รองเท้าของประธานมาให้เขาก็บอกว่าเห็นแม่บ้านเจออยู่ในถังขยะมันมีชื่อของนายติดอยู่แม่บ้านเลยฝากมาให้แต่โมงิก็ยังไม่ทันได้หยิบขึ้นมาดูนะครับแล้วเขาก็เก็บมันใส่ไว้ในล็อกเกอร์แล้ว อี พี ที่หนึ่งก็จบแต่เพียงเท่านี้เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับกับ อี พี ที่หนึ่งที่ผมสปอยไปหากอยากให้ผมสปอยต่อช่วยคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ